สวัสดีครับตอบคำถามเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานและประกันสังคม อี พี สี่ร้อยหกสิบ สวัสดีค่ะรบกวนสอบถามค่ะอายุครบห้าสิบห้าปีแต่ยังไม่สะดวกไปลาออกจากผู้ประกันตนมาตราสามสิบเก้าค่ะมีเวลากี่เดือนกี่ปีคะที่เราจะไปลาออกค่ะขอบคุณค่ะหรือส่งเงินสมทบไปเรื่อยๆแล้วลาออกทีหลังได้ไหมคะ คำถามนี้ผมขอไม่ตอบก็แล้วกันนะครับเพราะผมไม่รู้จะตอบอย่างไร อาจจะเนื่องด้วยสติปัญญาผมไม่ถึงขั้นที่จะตอบคำถามนี้ได้ก็อาจจะเป็นไปได้ยังไงใครที่มีสติปัญญาที่สามารถตอบได้ก็ช่วยคอมเมนต์ตอบให้หน่อยก็แล้วกันนะครับเอาเป็นว่าผมเล่าเรื่องอื่นให้ฟังทดแทนการที่ผมไม่สามารถตอบคำถามนี้ได้ก็แล้วกันครับ การเป็นผู้ประกันตนมาตราสามสิบเก้าเนี่ยนะครับ ไม่มีกำหนดเรื่องของอายุครับ ทั้งอายุเข้าและอายุสิ้นสุดไม่มีกำหนดเอาไว้ คือตอนที่จะเข้าเนี่ยมีเงื่อนไขอยู่แค่ว่าเคยเป็นผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามนำส่งเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่าสิบสองเดือนและความเป็นผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามสิ้นสุดลงไม่เกินหกเดือนแค่นั้นเองครับ คุณสามารถเข้าเป็นผู้ประกันตนมาตราสามสิบเก้าได้ ไม่เกี่ยวกับว่าตอนนั้นอายุเท่าไหร่อายุจะน้อยจะมากไม่ใช่เรื่องสำคัญและเมื่อเป็นผู้ประกันตนมาตราสามสิบเก้าไปแล้วเนี่ย เราจะเป็นถึงอายุเท่าไหร่ก็ได้ครับ ตราบใดที่เรายังมีเงินส่งไหวเราก็นำส่งไปเรื่อยๆหรือเราไม่อยากเป็นแล้วเราอยากออกเมื่อไหร่ก็ได้ไม่มีใครห้าม ไม่จำเป็นต้องเป็นถึงอายุเท่านั้นเท่านี้แล้วค่อยลาออก ถ้าอยากออกวันนี้ออกเลย อยากออกตั้งแต่อายุยี่สิบห้าก็ออกได้ไม่จำเป็นต้องรอห้าสิบห้า หรืออยากออกอายุหนึ่งร้อยยี่สิบปีก็ออกได้หรือไม่อยากออกอยากเป็นไปตลอดชีวิต ก็ได้ อยู่ที่ความสมัครใจของเราและมีเงินพอที่จะจ่ายไหมถ้าจะเป็นไปเรื่อยๆโดยที่ไม่ออก และถ้าจะออก จะออกมาทำไม ลองกลับไปทบทวนดูนะครับ แค่นี้แหละครับขอบคุณสำหรับคำถามนี้ครับใครที่จะตั้งคำถามเข้ามาใหม่ขอเชิญที่คลิปที่มีชื่อว่าพื้นที่ตั้งคำถามแล้วพบกันใน อี พี ถัดไปครับสวัสดีครับ